สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ขุนแผนบ้านกร่างสุพรรณนะครับ เขาว่า ถ้าจะดูขุนแผนให้เป็นต้องไปซื้อหลวงพ่อโตมาดูก่อนนะ ผมก็มีอยู่วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดู ว่าเหมือนกันตรงไหนนะครับ
เอาไม่พูดแป๊บหนึ่งพูดแป๊บนึง
บ้านกร่างสุพรรณนี้ต้องดูความแห้งนะครับ นี่นะครับ มือต้องเป็น สันนะครับ แล้วบางท่านอาจารย์บางท่านบอกว่าถ้าถ้าเนื้อดินนี่ปิเนี่ยแท้เลยนะ นี่ ถ้าตรงนี้ปินี่แท้เลยนะครับ ส่องให้ดูนะครับ นี่ถ้าตรงนี้ปินี่แท้เลยนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อ ต้องแห้งนะครับ
เอาเดี๋ยวจะ
เนื้อดินต้องเป็นชั้นๆ
ตรงนั้น
ดูผิวเนื้อดิน
ไม่ทำมัน
ส่องให้ดูนะ ว่า เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะว่าเนื้อเหมือน หลวงพ่อโตบางกระทิงยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ
เราเปิดไอ
นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย
ไอตอนนี้ก็ไม่เปิด
ข้างหลังตรงนี้จะคล้ายกันมาก
มึงอย่าเก็บมัน
กับหลวงพ่อโตบางกระทิง
ยังไม่เห็นยังไม่ได้เปิดเลย
นี่นะครับ ตรงข้างหลังนี้จะโดนสัมผัสหน่อยนะก็เลย จะออกมันๆนะครับ
เอาดิเอาดิเก็บ อืม
แล้วก็จะมีเม็ดตรงนี้
มึงไม่ต้องอะไรเห็นแล้วไม่ต้องออกความเลย
ที่ว่าเหมือนหลวงพ่อโต เนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ย
เฮ้ยปูปู
ส่องให้ดู
โอ้ไอ ทำไมมันลองความ
มาดูหลวงพ่อโตนะ
หลังเอ้ย
เหมือนกันตรงไหน นี่นะ ที่ว่าเหมือนกันคือเดี๋ยวจะส่องให้ดูว่าตรงเนี้ยคล้ายกันไหม เม็ดเหมือนกันไหม เนื้อ
มันไม่สูตร เอ อาร์ ไหมอ่ะ
นี่นี่นะครับ
มาเอาดิ เยอะใช่ไหมเล่าอ่ะ แล้วเคยเรื่องเอาวากู
นี่ แล้วก็เม็ดเล็กๆอ่ะที่ว่าคล้ายกันอ่ะ
เอามา มันมีกี่ลูก หนึ่ง
ใช่แถวตรงนี้ไหม เนี่ย
มันไม่จุดบอก อืม ยังไม่เปิดมาก
แล้วดูนวลดินจะคล้ายๆกับ
อยากให้นอนหอมแล้วอ่ะ
ไอ้ ขุนแผนบ้านกร่างสุพรรณนะครับ เนี่ยสีนวลดิน
ไม่ชอบหมอกเลย
มาดูบ้านกร่าง นี่นะครับคล้ายกันไหม
เจ็บ
เจ็บปะ
เจ็บ
นี่นะ นี่นี่ดู
เอายาตีลง
ว่าคล้ายกับหลวงพ่อโตบางกระทิงเปล่า
แตก ของ
มันก็ของไอ้พวก
นี่ครับ เหมือนจะออกโซนเดียวกัน แต่ว่า หลวงพ่อโตจะละเอียดหน่อย ถ้าเป็นบ้านกลางจะหยาบนะครับ นี่นะ
ตอนนี้มีสองแป้น
ส่องให้ดูนะ
เอ็งมีเจเอ็มห้าร้อยไง
แต่ก็เดี๋ยวนี้เจเอ็มสิบสี่ตัดไปเมื่อกี้
ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ตรงนี้คล้ายมากหลวงพ่อโตแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่า
ทำไมสองตัวมันเยอะจังวะ
บ้านกลางเขาจะแบบแล้วที่ว่า ต้องเป็นเนื้อดินจะเป็นชั้นๆนี่นะ บ้านกลางจะเป็นชั้นนะ
สองตัวท้าย
เนี่ยเป็นชั้นๆนะดู
ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองตัวเล่นนั่งสองบาท
มึงเล่นเองคนเดียวนะ
แต่ตรงนี้เหมือนพ่อโตมากเลย ตรงนี้
เอาบอก
มาดิ
เอายามาเอายา
ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นหลวงพ่อโตสุพรรณนะเนี่ย
เอาอย่าเพิ่งเล่น
เราวงไง
ส่องให้ดู
เราวงให้น้องเล่นดิ
อันนี้หลวงพ่อโตนะ นี่ ป่ะ
เอาไปยากี่กอง
นี่นะ
ยี่สิบ แล้วมึงอ่ะ
ถ้าดูเผินๆนี่บ้านกลางเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะป้ามีจุกบอก
แต่ว่าอันนี้จะละเอียดนะหลวงพ่อโต
ไหน
ขอขอจุ๊บขอจุ๊บ
อยู่ไหน
ถ้าเป็นบ้านกลางจะเป็นชั้นๆ
เฮ้ยทำไมมันจะเล่นลงบอกว่า
นี่ เห็นไหม
อยู่ล่างเขาอ่ะ
นี่บ้านกลาง
มาเอามานี่ก็จะเอาวอให้
ชั้นๆ และที่สำคัญถ้าตรงนี้ปินี่แท้เลยนะบ้านกลาง ถ้าเนื้อปิแบบเนี้ย เนี่ยนะเนี่ยนะครับ จะแบบปิ ของเลียนแบบยังทำไม่ได้นะ
โอ้ตอน
อุ้ยเนี่ย นางอ้อม
มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ามันใช่ไหม ต้องดู บ้านกลางกับ หลวงพ่อโตนะครับ
ดาว
รอบหน้าจะมีอะไรมาให้ดู ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาก็บอกเลยแล้วมึง